อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ Begin ก็จะมา เสนอ mod HD นะครับ วิธีทำ Minecraft HD กันกับ Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสี่ HD ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ก็คือเป็นไฟล์สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะ ติดตั้ง mod ตัวนี้ เราต้องติดตั้ง Forge กันนะครับ ก็คือวิธีการติดตั้ง Forge หนึ่งจุดหกจุดสี่ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะลิงก์ไปหน้านี้ก็ได้ เนี่ยครับ จะอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนี้อยู่ ส่วนตัว Forge นะครับ ตัวทดลองเนี่ยผมใช้ไอ้ตัวนี้ อ่ะ Forge หนึ่งจุดหกจุดสี่ เดี๋ยวเข้ามาดูกัน ดูข้างใน อ่าเนี่ยครับ ใช้ตัวนี้ลงครับ เหมือนในวิดีโอเนี่ยนะครับ ใช้ตัวนี้ลง กดตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลด เชื่อมโยง Begin minecraft ถูกเปลี่ยนเส้นทาง ยู อาร์ แอล นะครับ ภายใน ยี่สิบ วินาที ถ้าไม่ต้องการรอคลิกที่นี่ก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำตามวิดีโอ <coughs> ง่ายๆครับ ขอจบเท่านี้ แล้วก็สำหรับวิธีการทำให้ Minecraft HD ก็คือเพิ่มแสงและเงานะครับ แล้วก็มีน้ำ มีน้ำมีแสงสะท้อนนะครับ เพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับสำหรับมอดเนี้ยวิดีโอสาธิตก็คือวิดีโอนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้เอาลง เดี๋ยวผมจะอัพลงให้ อัพลงเสร็จเราก็จะมาติดทันทีเลย สำหรับ ดาวน์โหลดมอด HD นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งก็ก็คือวิดีโอนี้นะครับ ขั้นแรกเราต้องมี mod ก่อน เมื่อติดตั้ง Forge เสร็จ หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ ปึ๊บ ดาวน์โหลด mod อ่า เนี่ยครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มาไว้ที่เครื่อง มาไว้หน้าจอ ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตลบที่ลงไว้ก่อน ก็ลองเปิด run ดูก่อน run Forge หนึ่งรอบนะครับ ถ้าลงเสร็จนะครับ ถ้าติดตั้งเสร็จ edit profile ตรงนี้นะครับ เป็น เลือก select อันนี้ครับ หนึ่งจุดหกสี่ Forge เก้าจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าห้าสอง นะครับ save แล้วก็ใส่ username แล้วก็กด play ครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งอ่าคือละ user begin ปึ๊บ อ่าก็จะมี แถบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ select เข้าไปดูเนี่ยครับ มี สาม ตัว มี Forge Mod Loader อ่า Minecraft Forge Version เนี่ยครับรูป version แล้วก็ Minecraft Code Pack อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ close เดี๋ยวปิดเกมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์นี้มาไว้เสร็จ ง่ายๆเลย ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา อ่านให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วกดยอมรับนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ อ่านก่อนนะครับ กรุณาติดตั้ง Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสี่ HD ฉบับคินนะครับ หมายเหตุถ้าเป็น Windows เจ็ด อย่าย้ายไฟล์ติดตั้ง ก็คืออย่าย้ายไฟล์ตรงนี้นี้นะครับ สำคัญเลย บางคนน้องๆบอกว่าลงไม่ได้ เพราะว่าย้ายไฟล์ตรงนี้นะครับ กรุณาติดตั้ง เพื่อติดตั้งให้เสร็จสมบูรณ์ เออลืมไปถ้าเป็น เอ็กซ์ พี นะครับ ให้ย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับ App Data แล้วก็ Roaming โฟลเดอร์เนี่ยครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ เสร็จแล้วง่ายๆครับน้องๆ เราเข้ามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ต้อง select profile Forge หรือ select ก็ได้นะครับ เพราะเรา edit ตั้งโปรไฟล์นี้เป็นเนี่ยนะครับ เป็น Forge ละ กด play ได้เลยครับ แล้วก็จะได้รู้กันว่า HD มันเป็นยังไง ลืมบอกไปสำหรับเครื่องคอมนะครับ ใครไม่แรงก็สามารถปรับได้ เดี๋ยวจะบอกที่ปรับให้ว่าปรับตรงไหน อ่า เข้าไปดู mod ครับ mod นี่มาแล้วครับ Shadow อ่าแถมด้วย Too Many Item แล้วก็ Optifine แล้วก็เราเข้ามาดูครับ เข้าไปดูสร้างแมปแล้วเข้าไปดู ปลื้ม ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห เริ่มแรกน้องๆจะยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ให้กดเอ่อ อี เอส ซี นะครับ แล้วเข้าโหมด Option แล้วปรับตรง Shadow อ่า เนี่ยครับ ปรับเป็น Standard นะครับ ตรงนี้เป็น True เนี่ยครับ ปรับเป็น True ปรับเป็น หนึ่ง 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 นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ สำหรับ Video Setting ถ้าใครเครื่องแรงจริงๆอ่ะ ปรับมาตรงสุดตรงนี้สุดเลยนะครับ ถ้าไม่แรงก็ปรับมาเป็น normal ธรรมดา แต่อันนี้ขอปรับเป็น for เป็นอันนี้กันนะครับ เป็น far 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 F A R far เอ่อส่วน performance ตรงเนี้ย ความละเอียดต่อวินาที ก็ถ้าเกิดว่ามันกระตุกก็ปรับลดลงมาหน่อยนะครับ แค่นี้ครับ จบ แล้วมาดูกัน อ่ะ รีวิวดีกว่า นี่น้ำครับ พระอาทิตย์แสงสะท้อน อ่ะ โดดลงไปปึ้ม เป็นไงครับน้องๆ ว่ายน้ำว่ายน้ำ อ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเอา mod เอ่อ mod ว่ายน้ำดีกว่า มันจะทำท่าว่ายน้ำนะครับ เวลากระโดดก็จะทำท่าลูกเหาะนะครับ อ่า ต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิว ถ้าน้องๆเอ่อ สนใจเว็บนี้จริงๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ Firefox นะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดแถบคั่นครับ เครื่องมือที่คั่น อ่า แล้วก็ลากตรงนี้ครับ อ่า เดี๋ยวก่อน กดมาหน้าแรกก่อน อ่า ลากตรงนี้ ลากตรงรูปโลกเนี่ยนะครับ มาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า เวลากดเข้าหน้าเว็บก็จะง่ายครับ แล้วก็หรือว่าเข้าตรงนี้ครับ มันก็จะอัปเดตบทความเรื่อยๆ แล้วเราสามารถมากดดูได้ เนี่ยครับ กดตรงนี้ เนี่ย ใช้ไลฟ์บูมบาร์กนะครับ บอก บอกรับเดี๋ยวนี้ ปึ๊บ อ่า บอกรับ บทความอะไรใหม่ๆ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเปิดเข้ามาหน้าเว็บแล้วมันก็จะมาโหลดอยู่ตรงนี้หมดเลย อ่า เนี่ยครับ ง่ายๆ อืม Minecraft HD เพิ่งลงเมื่อกี้มีคนเข้ามาดูยี่สิบเอ็ดคนละ โอ้โหรายการ คราวหน้านะครับ เดี๋ยวจะมา สอน ลงมอด แสดงท่าว่ายน้ำหรือเวลาเหาะนะครับ เหาะมันก็จะเป็นรูปเหาะเหมือนซูเปอร์แมน อ่าเดี๋ยวหามาให้ อะอะไรเนี่ย นี่นี่นี่ครับเดี๋ยวปรับปรับ อ่ะตอนเช้า นี่นี่ดูครับ บล็อกที่มันลอยอยู่ก็จะเป็นรูปแสงนี้ครับ อ่าสวยงามเลย อันนี้ใช้ map Begin นะครับ เซิร์ฟเวอร์ Begin นะครับ ก็คือมารีวิว อ่าเราไปดู <laughs> โปรโมทเซิร์ฟเวอร์ด้วย อ่า อ่า นี่ลาน พี วี พี แย่งชิง ต่อยกันเล่น อ่า นี่ครับ นี่คือจุดเกิดครับ จุดเกิดเมือง Begin ก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ เกิดสามารถกดปุ่มแล้วก็เลื่อนลงมาได้ เป็นลิฟต์เลื่อนลงมาข้างล่างครับ อ่า แล้วก็ออกตรงประตูด้านล่าง อ๋อ นี่เป็นเซนทรัลครับ เซ็นทรัลพลาซ่า ลองเข้าไปดูดีกว่า โอ้โห เซ็นทรัลสวยยังเลย <laughs> โอ้โห ประดับ สุดยอด สุดยอด อือหือ เนี่ยครับ เนี่ย ปิ้ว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  ก็จะมีแสงและเงานะครับ ส่วนเครื่องใครรับไม่ได้จริงๆ ขนาดปรับยังไงก็ไม่ได้ ก็กด เอส สี่ ครับ กดตรง Shadow เอ่อ ลองเลือก Lift Lift ยังไม่สมจริงอ่ะ อันนี้ อันนี้น่าจะปรับเป็น โลสุดกันนะครับ ค่อยๆปรับทีละนิดนะครับ อ่า นี่ครับ โลสุดก่อน มันก็จะได้แค่นี้ ถ้าเครื่องน้องๆ อ่า ไม่แรงจริงนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าแรงจริงๆก็ ปรับเป็นหนึ่งก็ได้ หนึ่ง อ่า หนึ่ง ดูดิกระตุกป่ะ ปิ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 อ่ะ ก็พอได้ครับ นี่ครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับน้องๆที่ อยากให้ มิสเตอร์ Begin รีวิว mod อะไรอีก สามารถโพสต์ที่ Facebook หรือว่าโพสต์ที่ YouTube ต่อวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าแจ้งสะดวกจริงๆก็ขอเป็น Facebook แล้วกัน เพราะว่า ออนไลน์ตลอดเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กิ้วกิ้วโชคดี